สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่ดินสวยๆราคาเบาๆมารีวิวนะคะ
สำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะจะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ดินแปลงนี้ใกล้ทะเลประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรค่ะจากถนนเพชรเกษมเข้ามานะคะก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรค่ะ
จากกรุงเทพมหานครมาถึงจุดนี้นะคะ ประมาณ สามชั่วโมงครึ่งหรือไม่เกิน สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรค่ะ
แปลงนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูหน้าหาดกันดีกว่านะคะโซนนี้ค่ะหน้าหาดก็จะเป็นหาดสาธารณะนะคะแล้วจะมีถนนสาธารณะเข้าไปถึงหน้าหาดเลยค่ะโซนหน้าหาดนี้นะคะก็ยังมีความเป็นส่วนตัวเงียบสงบบรรยากาศดีนะคะจะไม่วุ่นวายพลุกพล่านค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่นักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจค่ะสำหรับหน้าหาดนี้นะคะก็จะเรียกว่าหาดนเรศวรค่ะที่ดินแปลงนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลบ่อนอกอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะแปลงนี้นะคะก็จะเป็นที่ดินแปลงเล็กๆราคาเบาๆค่ะ
จากจุดนี้นะคะเดินทางไปตลาดกุยบุรีนะคะ ซึ่งจะเป็นแหล่งที่จับจ่ายใช้สอยมินิโลตัสหรือจะเป็นร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าจะเป็นโซนที่จับจ่ายใช้สอยก็ประมาณไม่เกิน สิบ นาที หรือประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรเองค่ะ และโซนนี้นะคะก็ใกล้สถานีอนามัยประมาณไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตรเองค่ะ และไม่ไกลจากสถานีรถไฟด้วยนะคะห่างจากสถานีรถไฟประมาณ สอง กิโลเมตรกว่าๆเองค่ะโรงแรมนะคะ เช่นโรงแรมเทวันดาราสาขากุยบุรี โรงแรมวาติกาสาขากุยบุรี หรือว่ากุยบุรีโฮเทลค่ะ และโซนนี้ก็จะมีโรงแรมใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นโรงแรมแซนแดนค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงนี้ค่ะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เจ้าของขายเองด้วยค่ะ ก็ราคาเบาๆถูกๆนะคะ
จากแปลงที่ดินเข้าตัวจังหวัดประจวบก็ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรค่ะ และจากถนนเพชรเกษมเข้ามาก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรค่ะ และโซนนี้ก็จะไม่ไกลจากอำเภอกุยบุรีด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะน้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ และปรับถมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะปลูกบ้านหรือว่าบ้านพักตากอากาศหรือสิ่งปลูกสร้างค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆแปลงที่ดินกันดีกว่าค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะเป็นที่ดินแปลงเล็กขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ ซึ่งเป็นถนนสาธารณะ และข้างแปลงที่ดินก็ติดถนนคอนกรีตด้วยค่ะ แปลงนี้ค่ะติดถนนสาธารณะทั้งสองด้านเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะก็เป็นข้อดีทีเดียวนะคะ ติดถนนทั้งสองด้านเลยค่ะ ก็จะมีความเป็นส่วนตัวนะคะ จะมีด้านข้างนะคะที่ติดเพื่อนบ้านและด้านท้ายแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่าของเพื่อนบ้านเช่นเดียวกันค่ะ โซนนี้นะคะบรรยากาศดีเงียบสงบค่ะ ก็จะยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างมากนักนะคะ และโซนนี้ก็จะไม่เป็นบรรยากาศที่เป็นชุมชนแออัดค่ะ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ และเป็นแหล่งชุมชนค่ะ ไม่ไกลจากแหล่งจับจ่ายใช้สอยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีเสาโฉนดสีแดง และทุกๆมุมนะคะก็จะเห็นเสาโฉนดนะคะ ชัดเจนหมดทุกจุดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเสาโฉนดท้ายที่ดินค่ะ ด้านท้ายที่ดินนะคะก็จะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านซึ่งจะล้อมลวดหนามไว้ค่ะ เราเดินตามแนวตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเห็นแนวเสาหลักโฉนดสีแดงๆทุกๆหลักเลยค่ะ แปลงนี้ค่ะที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ จะเป็นสองโฉนดซึ่งเป็นที่ดินสองแปลงติดกันเลยค่ะ เส้นทางการเดินทางนะคะ จากอำเภอหัวหินมาที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ประมาณไม่เกิน หกสิบแปด กิโลเมตรค่ะ และจากจุดนี้นะคะ ไปอำเภอเมืองก็สะดวก ไปอำเภอกุยบุรีก็สะดวก และจากจุดนี้นะคะ ไปโรงพยาบาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ ก็ประมาณไม่เกิน สี่ กิโลเมตรค่ะ ด้านหน้ากว้าง สิบแปดจุดหก เมตร ลึก ยี่สิบสอง เมตร และท้ายที่ดินกว้างประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรค่ะ แปลงนี้นะคะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสวยมากๆเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นด้านท้ายที่ดินจะกว้างกว่าด้านหน้าหน่อยหนึ่ง ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศก็บรรยากาศดีทีเดียวค่ะ ข้อดีของแปลงนี้นะคะ ที่ดินปรับถมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะปลูกสิ่งปลูกสร้างหรือว่าบ้านพักตากอากาศที่อยู่อาศัยได้สบายๆเลยค่ะ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินกว้างประมาณ แปด เมตร และถนนด้านข้างที่ดินกว้างประมาณ ห้า เมตรค่ะ ซึ่งถนนทั้งสองด้านก็จะเป็นถนนสาธารณะ เป็นถนนคอนกรีตทั้งสองด้านเลยค่ะ โซนนี้น้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำประปาภูมิภาคอำเภอกุยบุรีใสสะอาดนะคะ และโซนนี้ค่ะก็จะเป็นโซนที่ใกล้ๆกับทะเลค่ะ ห่างจากสถานีอนามัยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเองค่ะ แปลงนี้เจ้าของขายเองนะคะ สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆได้เลยค่ะ สำหรับแปลงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่อยู่ใกล้เคียงกับอำเภอกุยบุรี จากจุดที่เราเห็นถนนสาธารณะตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางไปอำเภอกุยบุรี ซึ่งเป็นเส้นทางลัดได้เลยค่ะ ประมาณไม่ถึง สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วนะคะ และโซนนี้เป็นโซนที่ไม่ไกลจากถนนเลียบริมทะเล ซึ่งไปอำเภอสามระยอด อำเภอปราณบุรี เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ต่างๆ เดินทางได้สะดวกสบายเลยค่ะ และโซนนี้นะคะก็สามารถที่จะเดินทางไปเส้นทางถนนเลียบชายทะเลเข้าไปตัวจังหวัดประจวบ ซึ่งเป็นถนนทางลัดได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่ขายราคาจากเจ้าของเลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า แปด เก้า เก้า แปด สอง ค่ะ หรือติดต่อช่องทาง ไลน์ WhatsApp ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะลงรายละเอียดต่างๆ และเส้นทางการเดินทางต่างๆ ไว้ท้ายคลิปค่ะ สนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ที่ดินสวยๆ ราคาเบาๆ แวะมาดูที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ